เรามาดูปลาโลมาสีชมพูกันนะคะตอนนี้
สงสัยเป็นราชหลวงเลย
โอ้ยลอกกันใหญ่ลอกกันใหญ่ด้วยปลานะคะ นี่ขนาดเรามาแต่เช้าแล้วนะเนี่ย
ไปนู่น
ไหน ไปนู่นอีกแล้ว
โอ้ยจับตัวยากมาก หาตัวจับยาก
โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ยนู่นนู่นอีกสองตัวทางนู้นสองตัว โอ้ยนั่นไงมาแล้วมันกำลังมาหาเราแล้วเฮ้ย
ก็ว่าโยนเรื่อยๆเลย
โยนเลยโยนเลย
โยนเลยเรื่อย
ไหนดูซิ หรือหนิงจะเสียสละตัวเอง
ลงไปเลย น้องโลมา
อิงไม่ห้ามพี่เลยอ่ะ
อยากเห็นโลมา
ฮะอุ้ย
ก็เอาก้นขึ้นมาหน่อย
เอ๊ะหนิงทำเป็นโลมาไหมไหนไหนไหน ไหนไหนไหนไหมยัง ไปไหนแล้วปลาโลมาสีชมพูของหนิง
นี่อยู่นี่
ฮะ ไม่เอาไอ้นั่นไม่เอา
นี่ก็สีชมพูเหมือนกันสีชมพูคนละพัน
คนละพันนี่พันไหนอะคะ ฮัลโหลทักทายกล้องหน่อยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล มาดูปลาโลมา
มาดูปลาโลมา
เนี่ยปลาโลมาคนถ่าย สีชมพูด้วย เห็นแต่ว่าพายุ
เห็นแต่ปลาพายูอยู่ข้างอุ้ยพี่พี่เอพอบอกปลาพายูหนิงซูไปที่พี่พอดีเลยอะไหนไหนไหน
ไปแล้ว
เหมือนเราแบบว่าล่อซ้ายมันออกขวาพอเราล่อขวามันออกซ้ายอะ โอ้จริงอะน้องเอ้ยนั่นไงนั่นไง
นั่นไง เทเลยวะคะ
ไม่ไม่หลายตัวหนึ่งเห็นสามตัวแล้วนะ เฮ้ย นั่นไง
นี่นี่ ไอชิดเลย
โอ้ย
ท้องมันดำ
ไอ้นั่นไง
คนมันเยอะไปหรือเปล่า
โอ้โหย เฮ้ยปามาสบตากับพี่หนิงหน่อยแล้ว มาสบตากันหน่อยแล้ว
นี่นี่อ๋อตัวนี้เชออะไรนี่
อุ้ยสองตัวเลยเห็นยังอิง
โยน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  โยนแบบฉลับฉลับน้ำ
มีตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ยืนเนี่ยไม่ค่อยอยู่เรือระวัง
ตัวนี้นะ
โอเคล่อไปเลยนะ
อ่า
อ่ะ
อ้าว
อุ้ยฝีมืออ่ะย่า
ล่วงอะมันลื่นนะ
ไม่ต้องเลยเฮ้ยไม่แน่มันอาจจะมาเงาเฮ้ยนั่นไงนั่นไงหมามันมาแล้วอิงมาแล้วมาแล้วมาแล้วนู่นข้างหน้าข้างหน้าอุ้ยนู่นนู่นนู่นน้องอย่าพอ ดูดูดูของจริง จับไว้
ท้องมันลายนะ
อุ้ย
อันนี้มันไม่ชมพูแล้วอ่ะ
ก็ ก็ที่มันชมพูอยู่ตรงนั้น น้องคอยดู
สีตกเหรอ
น้องก็เรียกไอ้ดำ
ลงมาสีตก
โยนเรื่อย
เอาอย่าไปเรื่อยๆพี่แอ๊ะอิงเรา ล่อไว้มันอยู่ไหนเออล้อมไว้ล้อมไว้
ขาวมาก
ไหนทำท่าเราเอาปลาไอ้นั่นใหม่สิ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้นะดูนะว่าจะไกลแค่ไหนนะ
อันนะคะ ดูอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปสิสิ สิ เอ้ยใช้ได้
แล้วกระโดดตามไป
ไหนพี่เอ๊ะคะ
นู่น
โอ้ย
โอ้ ย งาม
โอ้ยนั่นไงนั่นไง
งามแงะ โยนไปเรื่อยๆโยนไปเรื่อยๆ เอาเนี่ยพี่เอเอานิ้วมาเลียต่อ
ไปนู่นแล้ว น้องเขาบอกต้องวนไปเรื่อยนั่นเขาจะมี